เข้าใจแล้วขอฉันลองหน่อยได้ไหม ได้สิ วันหนึ่งเธอก็จะเข้าใจเหมือนฉันแหละแต่ Stand back พร้อม
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Watch me throw the ball เรื่องราวของเจ้าหมู piggie นะคะ ที่มันขอยืมบอลของ Gerared เจ้าช้างสีเทาตัวนี้ค่ะ มาปาบอล โดย Gerared นะคะบอกว่าการปาบอลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมากเลยนะ หมูเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดี เราไปดูกันนะคะว่า piggie จะเก่งแค่ไหนในการปาบอลค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย ลาลาลาบอล โอ้เธอเจอบอลฉันเหรอ ฮะ นี่คือบอลของเธอเหรอ ใช่ ฉันปามันมาจากทางด้านนู้นน่ะ ฮะ เธอปาบอลมาจากทางด้านนู้นเหรอ ใช่ ฉันปาบอลเก่งมากเลยนะ ว้าว ฉันก็อยากจะปาบอลเหมือนกันนะ ฮะ เธออยากจะปาบอลเหรอ ใช่ เธอรู้ไหมว่ามันมีความลับของการปาบอลนะ โอ้ รู้ ก็ต้องปาให้สนุกไง สนุกเหรอ การปาบอลอ่ะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ มันจะต้องใช้ทักษะแล้วก็การฝึกฝน มันก็ต้องใช้ทักษะและการฝึกฝนนะ ต้องฝึกอย่างหนักและเรียนรู้เกี่ยวกับการปาบอลนะ มันยากมากเลย เข้าใจแล้วขอฉันลองหน่อยได้ไหม ได้สิ วันหนึ่งเธอก็จะเข้าใจเหมือนฉันแหละแต่ Stand back พร้อมนะ หมูกำลังจะปาบอลแล้วแฟลวพลับ โห เยี่ยมยอดไปเลย ฉันปาบอลไปไกลจนตอนนี้มองไม่เห็นเลยอะวู้วู้วู้เยี่ยมไปเลย The Piggy Rocks หมูที่เยี่ยมยอด เออ เรียกฉันว่า Super Pig นะ เพราะว่าแขนของฉันเนี่ยทรงพลังมาก ฮ่าฮ่า piggie ต้องการที่จะปาบอลใช่ไหม เรียกหมูสิ piggie เออ เธอหมายถึง Super Pig ใช่ไหม Super Pig ฉันเห็นลูกบอลอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละ เธอคิดว่าไงอะ ฮะ โอ้โห ฉันปาบอลแรงมากจนมันวนกลับมารอบโลกเลยเหรอเนี่ย โอ้โห หมูทำได้ Super Pig สุดยอดเลย ไม่มีใครที่จะเทียบได้แล้วล่ะ piggie มันไม่ใช่อย่างนั้น มันไม่ได้แปลว่าปาแล้วบอลมันวนกลับมารอบโลก บอลอ่ะมันแค่จากเธอที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ หล่นมาอยู่ตรงนี้ และมันก็ไม่ได้ไกลเลย ไม่ได้ไกลจริงๆ เออ เธอพูดถูกเจอราฉันไม่ได้ปาบอลไกล แต่ว่าฉันสนุกนะ ลาลาลา ฟลิง วู้วู้วู้ฉันสุดยอด จบแล้วล่ะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ